จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The ORGANICE
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The ORGANICE Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้ The ORGANICE Podcast เดินทางมาถึง episode ที่ 155 แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เดินทางมาถึง 155 ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community นะคะ เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ การฟังนะคะ ถือเป็นหนึ่งในวิธีการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพเลยนะคะ ถ้าสังเกตนี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ หรือว่ามีลูกมีหลานเนี่ยเกิดมาเสร็จปุ๊บ การฟังถือเป็นเบสิกการเรียนรู้เพื่อการมีชีวิตเลยนะ เรื่องแรกก็อาจจะเป็นสัมผัสก่อน เย็นร้อนอ่อนแข็งนะใช่ไหม ต่อมาก็ภาพก็จะเริ่มเห็นลางๆ แล้วก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะเสียงเหมือนกัน เสียงเนี่ย ฟังตั้งแต่เกิดเลยนะ อันนี้เสียงแม่ อันนี้เสียงที่คุ้นเคย อันนี้เสียงที่ไม่คุ้นเคย ใช่ไหม ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วตัวเด้งตกใจหมดเลย เห็นไหม เนี่ยเราฟังมาตั้งแต่เกิดเลยนะ ฟังตั้งแต่ยังไม่รู้ภาษาใช่ไหมคะ การฟังถือเป็นวิธีการเรียนรู้เลยนะคะ ที่ เป็นพื้นฐานของมนุษย์ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะอ่านภาษานั้นไม่ออก เขียนภาษานั้นไม่ได้ แต่ถ้าฟังจนคุ้นชิน หลายๆครั้งคุณจะเริ่มเข้าใจเพื่อการสื่อสารเลยนะคะ ภาษาที่ เติบโตมาบางทีอาจจะได้หลายๆท่านเลยนะคะ ที่อาจจะทำงานกับชาวต่างชาติ เสร็จแล้วยังเขียนภาษานั้นไม่ได้ แต่ก็สามารถฟังได้ดี แล้วก็สื่อสารกลับไปได้ดีด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนจะไปถึงการฟังนะเรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าการฟังกับการได้ยินเนี่ยมันต่างกันยังไง จริงๆมันใกล้เคียงกันมากนะคะ จนแบบ เอ๊ะ เราใช้ถูกไหม <laughs> ใช้สลับกันหรือเปล่านะคะ การได้ยินนะก็คือกระบวนการที่เสียงมาตกกระทบกับอวัยวะในหู นะคะ เสร็จแล้วก็จบแค่นั้น เราจะตัดกันตรงนั้นเลยนะ ว่านี่คือการได้ยิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่มันไปมากกว่าแค่เสียงมากระทบในหู ปั้ง ได้ยินปั้ง อันเนี้ยได้ยิน แต่ถ้าเป็นการฟังนะ พอได้ยินปั้งเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะประมวลผลต่อ เอ๊ะ ปั้งนี้อะไรอ่ะ เสียงของหล่นลงพื้นนะ โอ้ย ถ้าเสียงแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่แก้วแตก แต่มันเหมือนของหนักใหญ่ๆหล่นลงมา ประมวลนะคะเพราะถ้าฟังเนี่ยคือได้ยินเสร็จแล้วประมวลต่อว่าจะทำอะไรต่อไปหรือว่าจะเก็บเป็นประสบการณ์หรือว่าจะต้อง reaction อย่างไรปั้งขนาดนี้ต้องวิ่งแล้วไหมเอาชีวิตรอดก่อนไหมใช่ไหมคะ นี่ก็คือความแตกต่างของการได้ยินกับการฟังนะคะ ทีนี้ ถ้าฟังเพื่อมีประสิทธิภาพล่ะฟังเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่แค่ฟังเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วนะคะแต่ต้องเป็นการฟังเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะ ก็เรียนรู้ก็เพื่อมีชีวิตรอดด้วยนะแต่ว่าเรียนรู้เพื่อได้มีประสบการณ์นะคะแล้วก็ทำให้เราพัฒนาขึ้นหรือว่าทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดในทักษะที่ complex หรือซับซ้อนมากยิ่งขึ้นจะทำได้อย่างไรนะคะ แอบอวด <laughs> แอบอวดว่าหัวข้อในวันนี้นะคะได้มาจากหนังสือ ที่ชื่อว่า The Power of Input นะคะ How to Maximize Learning ศิลปะของการเลือกรับรู้นะคะคุณอาจจะคุ้นชื่อนะถ้าเป็นแฟน The ORGANICE เนี่ยโจ้จะพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งบ่อยมากก็คือ The Power of Output นะคะแต่นี้เป็นเหมือนเป็นหนังสือเล่มต่อของคุณชิออนคาบาซาวะนะคะ เป็น เรื่องข้อมูลท่วมหัวเอาตัวให้รอดด้วยอันนี้คือเขียนไว้ที่หน้าปกนะคะ สร้างวงจรแห่งการรับเข้านะคะเพื่อปล่อย ของสู่การพัฒนาตัวเองที่สมบูรณ์นะคะก็ถ้าอินกับการปล่อยของแล้วก็ลองมาอินกับเรื่องการเลือกเพื่อที่จะรับรู้ด้วยนะคะ ได้มาไม่กี่วันเลยนะแต่ว่าชอบมากนะคะก็ชอบอาจจะมี bias แต่เดิมนะจากเล่มที่แล้ว แต่ตั้งใจเลือกเรื่องนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าคุณฟังพอดแคสต์เนี่ยก็คือการฟังใช่ไหมคะก็เลยตั้งใจเลือก5วิธีการฟังอย่างมีประสิทธิภาพมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเอาหัวข้ออื่นนะคะมาเล่าให้ฟังในวันหลังๆด้วยนะคะ5วิธีการฟังอย่างมีประสิทธิภาพจากหนังสือ The Power of Input นะคะมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกค่ะ ถ้าเลือกได้นะถ้ามีคลาสที่เป็นออฟไลน์นะคะให้คุณเป็นนักเรียนแถวหน้า ข้อแรกเลยนะจงเป็นนักเรียนแถวหน้า ถ้าเป็นออฟไลน์เนี่ยพยายามเลือกเก้าอี้ด้านหน้าเลยนะคะ1แถวแรกเนี่ยเข้าไปเลยเนาะ เพราะอะไรคะเพราะความตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้ speaker นะคะจะทำให้คุณตื่นตัวกว่าปกติ ความตื่นเต้นในระดับพอเหมาะนะคะ จะช่วยทำให้ ขยายประสิทธิภาพในการเรียนรู้ได้เลยนะ สมองเราเนี่ยพอตื่นเต้นในระดับพอเหมาะว่าเฮ้ยฉันนั่งตรงนี้เนี่ย speaker จะสบตาฉันหรือยัง หรือว่าจังหวะที่เขาพูดคำนี้เขาจะชี้มาที่เราหรือเปล่าสมองเรานะคะจะหลั่งสารที่เรียกว่านอร์อะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนนะไม่เหมือนอะดรีนาลีนนะคะนอร์อะดรีนาลีนเนี่ยจะทำให้เราโฟกัสจดจ่อเหมือนแบบเฮ้ยมองยังมองยังเนี่ยตอนเนี้ยจะเป็นสารที่ชื่อว่านอร์อะดรีนาลีนนะคะจะทำให้คุณเนี่ยไม่ใช่แค่ตื่นเต้นเฉยๆนะคุณจะจดจ่อแล้วก็จดจำ พิจารณาจำได้เลยโหนี่ จะต้องเรียกเราแน่ๆ แล้วพอเรียกเราเสร็จปุ๊บเฮ้ยเขาทำอะไรต่อเนี่ยนะคะ แต่นี้ถ้าเป็น virtual ล่ะ หรืออย่างเนี้ยที่คุณฟัง The ORGANICE Podcast ย้อนหลังเนี่ยล่ะ ฉันจะเป็นนักเรียนแถวหน้าได้ยังไงนะคะ คือถ้าเป็น virtual นะ ให้ลองปรับตามความเหมาะสมนะคะ เช่นถ้าสมมุติเป็น Facebook Live เป็น YouTube Live นะคะ คุณก็อาจจะ คอมเมนต์เป็นระยะนะคะ คอมเมนต์ทักทายแต่เช้า สวัสดี Good morning นะคะ มาแล้วแสงดีจังเลยวันนี้นะคะเป็นการทักทายนะคะ สนใจผู้บรรยาย ซึ่งผู้บรรยายเองก็อาจจะทักทายคุณกลับนะคะ เช่น อาจจะบอก โอ้ สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณโจ้ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะคุณก็จะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหม แล้วคุณก็จะจดจ่อมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็น Clubhouse ลองเข้าห้อง ที่คุณสนใจเป็นคนแรกๆก็จะใกล้เคียงเหมือนกันเลย เขาก็อาจจะมีจังหวะทักทายนะคะ moderator อาจจะทักทายคุณนะคะ หรือ แค่อยู่ตรงนั้นคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตื่นเต้นและอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้นะคะ ต่อมาทริคข้อที่2ค่ะ เงยหน้าฟังไม่ต้องจดตามทุกคำข้อ2นะ บอกเงยหน้าฟัง เงยหน้าฟังนะคะ หมายถึงอย่างไรนะคะ เขามีสัดส่วนมาให้ด้วยนะ สัดส่วนที่แนะนำนะ เช่นเต็ม10เนี่ย ให้เงยหน้าจากกระดาษสัก7 ก้มลงจดสัก3เงย7 ก้ม3นะ ก็คือตั้งใจฟังก่อน ถ้าสมมติเป็นออฟไลน์ หรือเป็น YouTube Live หรือว่าเป็นFacebook Live นะคะ ก็ พยายามสังเกตสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ นะเขามีสไลด์โชว์ไหม หรือว่า body language นะคะ ที่ speaker พูดออกมา เอ๊ะ ทำไมตอนนี้ขมวดคิ้ว แสดงว่าตรงนี้มันยากใช่ไหมเนี่ย หรือ เฮ้ย เขามีจังหวะแบบกั้นหายใจแป๊บหนึ่งตรงนี้ โอ้โห แสดงว่าเขาก็ตื่นเต้นในการที่จะพูดประโยคนี้เหมือนกันแฮะ แล้วก็ก้มลงไปจด3ก็คือ ในคำแนะนำเนี่ย เขาจะพยายามให้เราเนี่ยใช้สายตาสังเกต body language ของผู้บรรยายนะ หรือถ้าสมมุติเราฟังอย่างเดียวล่ะ มาอีกแล้ว พอดแคสต์เนี่ย พอดแคสต์ที่ฟังอยู่เนี่ย ฉันจะเงยหน้าไปทำอะไรเนี่ย เพราะว่าเงยหน้าไปฉันก็ไม่เห็นภาพเธออยู่ตรงนี้นะคุณโจ้ เงยหน้าทำไม เงยหน้าเพื่อให้การฟังครั้งนี้ของเรานะคะ เป็นการตั้งใจฟัง สมองเริ่มประมวลผลนะ โทนเสียงโจ้เปลี่ยนไปไหมคะ วันนี้วันจันทร์โจ้เสียงใสกว่าวันศุกร์ไหม หรือว่าวันศุกร์มักจะเป็นวันที่เสียงขุ่น มักจะเป็นวันที่เนี่ยหมดแม็กแล้วทำงานมา5วัน วันศุกร์เนี่ยเสียงแหบประจำเลย เคยสังเกตไหม โทนเสียงเป็นไง ดังเบาแหลมทุ้มนะคะ มันจะกระตุ้นให้สมองคุณเนี่ยฟังอย่าง active แล้วก็ฟังอย่าง deep listening คุณจะจดจำได้ในระดับประสบการณ์เลยนะคะ อันนี้ก็คือเงยหน้าฟังนะคะ ต่อมาอย่างที่3ค่ะ ฟังอย่างมีเป้าหมาย เมื่อสักครู่ไปแล้วนะ ข้อ1เป็นนักเรียนแถวหน้า ข้อ2เงยหน้าฟัง ข้อ3ลองฟังอย่างมีเป้าหมายนะคะ ให้ลองตั้งเป้าหมายในการจะฟังแต่ละครั้งนะว่าเฮ้ยพอฟังเสร็จแล้วเนี่ย น่าจะได้อะไรอย่างเช่นโจ้เปิดมา หรือว่าบางทีคุณฟังพอดแคสต์คุณอาจจะเห็นชื่อ episode โจ้แล้วก็เลยคลิกเข้ามา กดเข้ามาใช่ไหม เวลามัน notify เฮ้ย ตอนแรกที่ได้ยินหัวข้อเนี้ยลองคิดเลย ฉันจะได้5ข้อ ถ้าคุณโจ้มา4ข้อเนี่ยแสดงว่าโกงแล้ว <laughs> ต้องฟ้องสคบ ชื่อหัวข้อบอกว่า5วิธี ถ้าฟังออกมาแล้วเหลือ4เนี่ย ฉันจะแจ้ง ต้องมี5วิธีเฮ้ย แล้วจะต้องได้เทคนิคแน่ๆเลยว่าฟังแล้วรู้เรื่องมากขึ้นกว่าเดิม อย่างเงี้ย เสร็จแล้วระหว่างที่ฟังนะคะ คุณก็จะมีเป้าหมายแล้ว โจ้พูดครบ5ข้อไหม โจ้พูดแล้วคุณหยิบเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหม ลองฟังอย่างมีเป้าหมายที่จะฟังในแต่ละครั้งนะคะ พอฟังจบแล้วให้ลองดูซิว่าได้ตามเป้าไว้ไหม มันจะทำให้เรามีใจจดจ่อนะ เนี่ยข้อ3แล้วข้อ3แล้วเหลืออีก2ข้อนะ เนี่ยเอ้ย2ข้อแรกไม่เคยสังเกตเลยฮะ ต่อไปนี้เดี๋ยวต้องแบบเงยหน้าขึ้นมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราจะฟังอย่างมีเป้าหมาย เราจะจดจ่อ เราจะตั้งใจหาคำตอบนะคะ ลองดูก็ได้นะ อย่างพอดแคสต์เนี่ย จริงๆ ถ้าสมมติพอดแคสต์ ถ้าคุณฟังจาก SoundCloud เนี่ย คุณสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ PodBean ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ ก็อาจจะลองโต้ตอบ ก็คืออย่างเช่นอาจจะคุยบ้างแหละ คุณโจ้ข้อนี้ดีมากเลย หัวข้อวันนี้ดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ basic ที่หลายๆคนชอบทักทายมา หรือบางทีก็จะมีเสนอมานะคะ อย่างวันก่อนพี่ตุ๊ก Little Monster ก็ทักมาบอก เฮ้ยโจ้ ลองทำเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่บ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดีนะคะ เดี๋ยวจะลองหาโอกาสทำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มาผ่านไปแล้วนะ 3 ข้อ เหลืออีก2ข้อนะคะ ข้อ4ค่ะ เตรียมคำถามอย่างเหมาะสมนะคะ ฟังอย่างมีประสิทธิภาพต้องเตรียมคำถามอย่างเหมาะสมด้วยนะ อย่างในหนังสือเนี่ยจะแนะนำไว้ว่าเตรียมไว้ประมาณ3ข้อระหว่างฟังก็จะดีนะคะ อันนี้โจ้เลยแอบ input บ้าง <laughs> input trick ส่วนตัวของโจ้นะคะ เวลาที่ไปฟัง ห้องไหนๆก็ตาม หรือว่าฟัง speaker เวลาโจ้เป็น moderator เป็น นักสัมภาษณ์ประมาณนึงด้วยใช่ไหมคะ งานของโจ้เนี่ยจะต้องสัมภาษณ์ผู้คนเยอะ เราก็จะมีคำถามที่เตรียมไว้แล้ว แต่ว่าเราก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เช่น ทบทวนว่าโจ้เข้าใจถูกไหมนะ โจ้ก็จะบอก อ๋อ ตั้งแต่ฟังมาเนี่ย น่าจะประมาณนี้เข้าใจถูกไหมคะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ หรืออย่างคำถามอีกข้อหนึ่งข้อ2นะ ถามการเอาไปใช้ประยุกต์จริงนะคะ เช่นแบบ เอ้ย การฟังนี่ตั้งแต่ฟังมาจนถึงข้อ4เนี่ย จริงๆแล้วการฟังเนี่ยมันแค่เฉพาะกับการทำงานกับเรื่องงานหรือเปล่าคะ ถ้าสมมติเอาไปใช้กับความสัมพันธ์ได้ไหม น่าสนใจแฮะ เราฟังแฟนเราเราต้องเงยหน้าขึ้นมาฟังนะ <laughs> อย่าจดทุกคำเราต้องเงยหน้าขึ้นมาฟังแฟนเราก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจดว่านางต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถามการไปใช้หรือถามเพื่อการเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เช่นแบบโอ้จริงแฮะตอนนั้นไปฟังที่ต่างประเทศเนี่ย โอ้โหพอฟังแล้วแบบอินมากเลยอะฟังเพราะว่าตอนนั้นนั่งเครื่องบินไปลิสบอนตั้ง8ชั่วโมงโหไม่เคยนั่งเครื่องบินนานขนาดนี้มาก่อนเลยพอไปถึงนะตั้งใจมากเลยที่จะฟัง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ฟังจนจำได้เลยว่าเนี่ยCEO Fender มาพูดเองเลยนะ CEO Fender พูดเลยว่าเอ้ยอยากได้กีตาร์เขาทำกีตาร์ไม่ใช่ทำกีตาร์แล้วขายตัวเดียวจบนะแต่เขาจะทำให้กีตาร์เนี่ยเป็นกีตาร์ตัวแรกและคนซื้อเนี่ยจะมีกีตาร์ตัวต่อไปด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็จำได้จริงด้วยนะคะข้อ4นะก็คือเตรียมคำถามอย่างเหมาะสมจะทำให้เราโฟกัสในการฟังนะคะแล้วก็พยายามคิดตามจดจ่อกับสิ่งที่ได้ฟังด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะเร็วมากเลยถึงข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อ5นะคะฟังแล้วโน้ตหรือว่าตามไปด้วยนะคะ โน้ตหรือว่าตามไปด้วยเนี่ยเป็นการเรียกสมาธินะคือจริงๆแล้วนักสัมภาษณ์นะอย่างเมื่อสักครู่ที่โจ้ยกตัวอย่างไปว่าโจ้ก็สัมภาษณ์คนอื่นด้วยโจ้รู้นะว่าโจ้จะต้องถามอะไร แล้วก็พอจะรู้แนวทางคำตอบที่เขากำลังจะตอบมาด้วยแต่การจดการโน้ตนะบางทีคือดึงให้เราเนี่ยยังอยู่กับบทสนทนานั้นนะคะอย่างตอนที่โจ้เปิด Clubhouse เนี่ยน้องใหม่ก็ยกมือขึ้นมาคุยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการจดโน้ตเนี่ยมันทำให้คุณใหม่เนี่ยไม่ได้ distract หรือว่าไม่ได้วอกแวกออกไปจากสิ่งที่กำลังฟังอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคอยยั้งตัวเองว่าถ้าจดเยอะไปเนี่ยบางทีก็จะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการจดจนแบบตามเนื้อหาไม่ทัน บางทีคนพูดเนี่ยไปข้อ4ข้อ5แล้วเรายัง move on จากข้อ2ไม่ได้ใช่ไหมคะ หรืออย่างคุณผักเคลนะคะขึ้นมาเล่าให้ฟังว่ามันจะมีอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพ note taker นะคะอาชีพ note taker นี่คือถ้าสมมติแบบฟังแล้วโน้ตเยอะมากโน้ตไม่ใช่แบบ73หรือ82เนี่ยแล้วโน้ตทุกคำนะเราจะรู้เลยนะคะว่าคนที่จด note taker นั้นน่ะ จดตามแต่ไม่ได้เข้าใจ นะคะดังนั้นแล้วการโน้ตเป็นระยะไปด้วยเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเรียกสมาธิมาแล้วพยายามให้ตัวเราเนี่ยค่อยๆประมวลความเข้าใจในแต่ละครั้งด้วยนะคะว่าเฮ้ยเราเข้าใจเรื่องนี้จริงไหมนะคะสามารถถ่ายทอดออกไปให้ใครได้ด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ5ข้อ5วิธีฟังอย่างมีประสิทธิภาพจากหนังสือ The Power of Input นะคะ ข้อแรกค่ะ ถ้าได้ฟังให้เป็นนักเรียนแถวหน้านะคะ อย่านั่งแถวหลังนะ นั่งนักเรียนแถวหน้ามีความตื่นเต้นดี เราจะโฟกัส เราจะตั้งใจฟังนะคะ ข้อที่2นะคะ ให้เงยหน้าฟังไม่ต้องจดทุกคำนะคะ สัดส่วนนะ ก็คือเงยหน้าทำความเข้าใจ 7 ก้มลงจด 3 หรือเงยหน้าทำความเข้าใจ 8 ก้มลงจด 2 นะคะ ถ้าฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็เงยหน้าได้ เพื่อที่จะตั้งใจฟัง ฟังอย่าง active นะคะ แล้วก็ฟังอย่าง deep listening ด้วยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ฟังอย่างมีเป้าหมายค่ะ ให้ลองตั้งเป้าหมายก่อนว่าเรากำลังจะฟังเรื่องนี้เราน่าจะได้อะไรกลับมานะ แล้วคุณจะพยายามตั้งใจหาคำตอบจากสิ่งที่คุณกำลังนั่งฟังอยู่นะคะ ทำให้คุณโฟกัสด้วยนะ ข้อ 4 ก็คือเตรียมคำถามอย่างเหมาะสมนะคะ ให้ลองเตรียมคำถามไว้ในใจประมาณ 3 ข้อระหว่างที่ฟังนะคะ จะได้คำตอบไหม หรือว่าอาจจะได้คำตอบเลย หรือว่าจะต้อง inbox ไปถาม คนบรรยายอีกครั้งก็เป็นประโยชน์เช่นกันนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ฟังแล้วโน้ตหรือว่าตามไปด้วยนะคะ จะเป็นการเรียกสมาธินะคะ ว่าให้เรายังอยู่จดจ่ออยู่กับบทสนทนานั้น หรือว่าการไลฟ์นั้นนะคะ โดยที่ไม่ได้วอกแวกออกไปจากนอกเรื่องจากเรื่องนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังนะ พยายามทำให้เป็นสัดส่วน 7382 ไว้นะคะ จะได้ไม่โฟกัสกับการเขียนมากกว่าการฟังนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับ episode ที่ 155 นะคะ ถ้าชอบใจนะคะ เนื้อหากดติดตามกันได้นะคะ ในพอดแคสต์ทุกช่องทางที่คุณใช้ฟังอยู่นะคะ หรือว่าถ้าอยากฟังโจ้จัดใน Clubhouse นะคะ ฟังแบบไลฟ์เนี่ย <laughs> อยากลองไปเป็นนักเรียนแถวหน้านะ ก็โจ้จัดทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 6:30 ถึง 7:00 นนะคะ ก็พูดคุยกันเรื่องการจัดการเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ จัดการ เรื่องของตัวเอง คนรอบข้างนะคะ จัดการงานนะ อยากฟังเรื่องอะไรก็แนะนำกันมาได้นะคะ วันนี้จบประมาณนี้ก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้า โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ